สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการต่อลมหายใจให้กับ Channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยการสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ เอเวอร์ตันนะครับก็เอาชนะทีมเชลซีไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับฟูลแลมนะครับก็ถล่มเอาชนะทีมเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ 5-0 นะครับลูตันนะครับแพ้คาบ้านให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปด้วยสกอร์ 1-2 นะครับและทีมสเปอร์นะครับก็ถล่มเอาชนะทีมนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์ 4-1 นะครับผม ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ยังคงอยู่ในอันดับ1ของตารางเหมือนเช่นเคยนะครับลงเล่นไปแล้ว16นัดมีอยู่37คะแนนนะครับแต่ก็ไม่สามารถประมาทได้โดยเด็ดขาดในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าทีมอาร์เซนอลและทีมแอสตันวิลล่านะครับพร้อมที่จะแซงพวกเรานะครับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงได้ตลอดเวลานะครับถ้าเรานะครับพลาดท่าประมาททีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนเกินไปนะครับในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับ ทีมพลาดเมื่อไหร่นะครับอาร์เซนอลและทีมแอสตันวิลล่าก็พร้อมที่จะแซงทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับขึ้นไปอยู่ในอันดับ1ทันทีนะครับส่วนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่แข่งนะครับที่เราต้องเจอในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับก็อยู่ในอันดับที่6ของตารางนะครับลงเล่นไปแล้ว16เกมนะครับมีอยู่27คะแนนเท่านั้นนะครับตามหลังทีมลิเวอร์พูลถึง10แต้มเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังคงประมาทไม่ได้อยู่ดีนะครับสำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้ที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาเก็บตกบทสัมภาษณ์ดีๆหลังจบเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลชนะทีมพาเลซไปด้วยสกอร์2-1ของซาร่าและเอเลียตกันนะครับซาร่านะครับและเอเลียตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อด้วยกันนะครับหลังจบเกมนะครับโดยซาร่าได้ออกมาพูดถึงเอเลียตไว้ว่าสำหรับเขาแล้วเขาคิดว่าเอเลียตเป็นเด็กดีคนหนึ่งเลยทีเดียวตอนนี้เอเลียตกำลังอยู่ในช่วงเวลาเรียนรู้เขาจึงคอยพยายามผลักดันเอเลียตอยู่เสมอโดยเฉพาะเรื่องของการฝึกซ้อมในโรงยิมเขาเชื่อว่าเอเลียตจะมีเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลที่สดใสแน่นอนเมื่อใดก็ตามที่เอเลียตต้องการคำปรึกษานะครับเขาก็พร้อมยินดีช่วยเสมอด้านเอเลียตนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงซาร่าไว้ว่า การยิงประตูที่เขาทำได้ในเกมกับพาเลซนั้นเป็นการยิงประตูที่เขาได้เรียนรู้มาจากซาลาห์ ซาลาห์มีอิทธิพลกับชีวิตของเขามากจนเขาไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังอีกแล้วเพราะทุกคนอาจจะเบื่อได้นะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ดีๆหลังจบเกมนะครับที่เผยเห็นอีกหนึ่งเรื่องราวมิตรภาพนะครับของซาลาห์และเอเลียตนะครับนอกจากเอเลียตนะครับจะศึกษาเรื่องการเล่นนะครับและการยิงประตูของซาลาห์แล้วนะครับตอนนี้นะครับเอเลียตยังศึกษาเรื่องการฝึกซ้อมในโรงยิมของซาลาห์อีกด้วยนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูความหมายของท่าดีใจหลังทำประตูของเอเลียตในเกมกับพาเลซกันนะครับ This is Anfield นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยที่มาที่ไปนะครับและความหมายเบื้องหลังของอีกหนึ่งท่าดีใจของเอเลียตนะครับที่เอเลียตงัดออกมาฉลองหลังยิงประตูชัยในช่วงที่ท้ายเกมนะครับพาทีมลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะทีมพาเลซนะครับโดยอีกท่าดีใจที่เอเลียตงัดออกมาใช้ฉลองการยิงประตูนั้นนะครับเป็นท่าดีใจที่มาจากการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลแซดนะครับที่โงกุลหรือโกคูนะครับพระเอกของเรื่องมีท่าต่อสู้ที่เรียกว่าคาเมฮาเมฮานะครับหรือพลังคลื่นเต่าสถานฟ้าเป็นท่าไม้ตายนะครับซึ่งความหมายที่แท้จริงของท่าไม้ตายนี้นะครับก็คือการโจมตีปิดท้ายนะครับเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้เอเลียตนะครับจึงฉลองท่าดีใจท่านี้ออกมาเพื่อสื่อความหมายว่าประตูที่เขายิงได้คือประตูปิดเกมตอกฝาโลงนะครับที่ช่วยพาทีมลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งได้อย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับและความหมายที่แท้จริงของท่าดีใจของเอเลียตนะครับจากทาง This is Anfield นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ This is Anfield นะครับได้ออกมายืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับสามารถเอาชนะสถิติการยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมหรือนาทีที่ 90 เป็นต้นไปได้มากกว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของทีมแมนยูได้แล้วนะครับทีมลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมได้ทั้งหมด 17 ครั้งนะครับส่วนทีมแมนยูในยุคเฟอร์กี้นะครับยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมได้ทั้งหมด 16 ครั้งมองในแง่ดีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถิติที่ยอดเยี่ยมของเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับที่อย่างน้อยก็สามารถเอาชนะสถิติของเฟอร์กี้สุดยอดผู้จัดการทีมของพรีเมียร์ลีกได้แล้ว 1 สถิติในเวลานี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูประเด็นดราม่าก่อนเกมแดงเดือดในช่วงวันอาทิตย์นี้กันนะครับล่าสุดนะครับริชาร์ดคีกูรูชื่อดังของ beIN Sports นะครับก็ได้ออกมากล่าวหาว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับเจตนาต่อว่าผู้ตัดสินในเกมที่ทีมแมนยูแพ้ทีมบอร์นมัธเพื่อสะสมใบเหลืองให้ครบ 5 ใบนะครับจะได้ถูกแบนในเกมนัดต่อไป ที่แมนยูจะพบกับลิเวอร์พูลในช่วงท้ายสัปดาห์นี้ริชาร์ดคีนะครับเชื่อว่าบรูโน่นั้นได้คาดการณ์ว่าเกมที่แมนยูจะเจอกับทีมลิเวอร์พูลในช่วงท้ายสัปดาห์นี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูเล่นได้อย่างย่ำแย่แน่นอนนะครับบรูโน่นะครับจึงตัดสินใจนะครับและเจตนาสะสมใบเหลืองให้ครบเสียเลยนะครับเพื่อหนีเกมแดงเดือดนอกจากนั้นแล้วนะครับริชาร์ดคีนะครับยังวิจารณ์บรูโน่อีกว่าไม่เหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมแมนยูอีกด้วยนี่ก็เป็นดราม่านะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดขึ้นก่อนเกมแดงเดือดช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับแล้วเพื่อนชาวลิเวอร์พูลนะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้ออกมาสวนเจอร์เกนคล็อปด้วยการปฏิเสธที่จะรับคำชมของเจอร์เกนคล็อปนะครับก่อนหน้านี้นะครับคล็อปได้ออกมาชมทีมซิตี้แบบอ้อมๆว่าทีมซิตี้ยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับแม้ช่วงนี้นะครับทีมซิตี้จะมีผลงานไม่ดีก็ตามการตัดทีมซิตี้ออกจากทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจึงเป็นเรื่องที่ตลกมากในมุมมองของคล็อปแต่ล่าสุดนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเลยที่ทีมซิตี้ถูกทีมอื่นๆประเมินค่าสูงอยู่ตลอดเวลาคล็อปก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีว่าปัญหาทีมฟอร์มตกนั้นเป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกทีมเสมอคล็อปรู้เรื่องนี้อยู่แก่ใจว่าแมนซิตี้อยู่ในช่วงฟอร์มตกเพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงไม่ขอรับและเชื่อในคำชมของคล็อปที่ชมว่าซิตี้ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์หากทีมซิตี้ล้มเหลวไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคนที่ต้องรับผิดชอบไปแบบเต็มๆก็คือทีมซิตี้การที่ทุกทีมมองว่าทีมซิตี้ต้องชนะคู่แข่งเสมอตลอดเวลาจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเลยการคุมทีมซิตี้ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยสำหรับเขา เขาต้องจัดการปัญหาต่างๆอยู่เสมอในทุกสัปดาห์ที่ลงแข่งก็เป็นอันว่าเป๊ปนะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับที่จะรับคำชมแบบอ้อมๆของเจอร์เกนคล็อปนะครับแบบตรงๆนะครับผ่านสื่อเลยทีเดียวนะครับเพื่อลดความกดดันของตัวเองนะครับและกระตุ้นลูกทีมนะครับให้รีบเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาให้ได้ในช่วงนี้นะครับซึ่งเมื่อคืนทีมแมนซิตี้นะครับก็เอาชนะทีมลูตันไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลดีๆนะครับจากบทความของอาเมดวาริสนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับอาเมดวาริสนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความเล่าเรื่องราวเบื้องหลัง 200 ประตูที่ซาลาห์ยิงให้กับทีมลิเวอร์พูลในทุกรายการนะครับซึ่งมีเรื่องที่น่าสนใจ 4 เรื่องเลยทีเดียวนะครับผม เรื่องที่1นะครับเกมล่าสุดนะครับนอกจากซาลาห์จะยิงประตูให้กับทีมลิเวอร์พูลในทุกรายการครบ 200 ประตูแล้วนะครับซาลาห์ยังยิงประตูในพรีเมียร์ลีกครบ 150 ประตูอีกด้วยนะครับทำให้ซาลาห์ติดอยู่ในอันดับที่ 10 นะครับของยอดดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุดยอดของซาลาห์นะครับผมเรื่องที่2นะครับ200 ประตูนะครับที่ซาลาห์ยิงให้กับทีมลิเวอร์พูลในทุกรายการนะครับส่งผลให้ซาลาห์ติดอยู่ในอันดับที่5นะครับของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมลิเวอร์พูลโดยซาลาห์นะครับยิงครบ 200 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 327 นัดให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับเฉลี่ยแล้วซาลาห์มีอัตราเฉลี่ยในการยิงประตูได้นะครับอยู่ที่ 0.61 ประตูต่อเกมประตูที่ 1 ที่ซาลาห์ยิงได้เกิดขึ้นเมื่อปี 2017 ในเกมที่แข่งกับทีมวัตฟอร์ดนะครับส่วนประตูที่ 200 ที่ซาลาห์ยิงได้เกิดขึ้นเมื่อปี 2023 ในเกมที่แข่งกับทีมคริสตัลพาเลซนะครับ เรื่องที่3นะครับนักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่แอสซิสต์ให้กับซาลาห์ยิงประตูครบ 150 ประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดนะครับมีอยู่ด้วยกัน 2 คนนะครับก็คือเฟอร์มิโนและมาเน่นะครับที่ย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับทั้งคู่นะครับแอสซิสต์ให้กับซาลาห์คนละ 12 ประตูเลยทีเดียวนะครับรองลงมานะครับเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับแอสซิสต์ให้ซาลาห์ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไป 10 ประตูนะครับและอันดับที่4นะครับก็เป็นเทนต์อาร์โนนะครับแอสซิสต์ให้ซาลาห์ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด 7 ประตูด้วยกันนะครับ และเรื่องที่4นะครับทีมแมนยูและทีมเวสต์แฮมนะครับเป็น 2 ทีมพรีเมียร์ลีกที่ถูกซาลาห์ยิงประตูมากที่สุดนะครับโดยซาลาห์นะครับยิงประตูทั้ง 2 ทีมทีมละ 10 ประตูไปแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเกมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับซาลาห์จะยิงประตูทีมแมนยูได้อีกหรือไม่นะครับสถิติที่ผ่านมานะครับเผยให้ทุกคนนะครับได้เห็นแล้วว่าซาลาห์ชอบยิงแมนยูนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจนะครับจากบทความของอาเมดวาริสนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับโดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลข่าวตลาดนักเตะที่พอฟังได้นะครับมาจากฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กครับฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กนะครับนักข่าวจาก Sky Sports เยอรมันนะครับซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 250,000 คนนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลในวันนี้ 2 เรื่องเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่1นะครับฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กนะครับรายงานว่ามักซองราคัวกองหน้าทีมวอล์ฟบวกนะครับไม่ใช่เป้าหมายของทีมลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับหรือตลาดนักเตะช่วงหน้าหนาวนะครับอย่างที่มีสื่ออังกฤษออกมารายงานนะครับเรื่องที่2นะครับ ฟลอเรียนเพชรเบิร์กนะครับรายงานว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นนะครับสนใจแมกซิมิเลียน เบเออร์นะครับกองหน้าวัย 21 ปีของทีมฮอฟเฟนไฮม์จริงนะครับโดยในฤดูกาลนี้นะครับเบเออร์ยิงไปทั้งหมด 6 ประตูและทำไป 4 แอสซิสต์เลยทีเดียวนะครับเบเออร์นะครับมีค่าฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าอยู่ที่ 30 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับทั้งนี้นะครับเบเออร์ถนัดเท้าขวานะครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าและตำแหน่งปีกนะครับไม่ว่าจะปีกซ้ายหรือปีกขวาเบเออร์ก็เล่นได้นะครับปัจจุบันเขานะครับมีส่วนสูงถึง 185 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเข้ามากดแชร์ให้กับ channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ก็เติบโตขึ้นในทุกๆวันนะครับแม้ว่ายอดคนดูจะนะครับเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ เกือบ 10,000 ต่อวันก็ตามนะครับแต่ต้องขอบคุณจริงๆครับที่มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับผม